ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขพญาปวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่วัดกุดแห่เฮานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะว่าได้ตัวใดน้องงวนนี้เนาะค่ะเฮาสิไปขอน้องกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะมาฮอดมาถึงแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิพาไปกราบพระอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะค่ะไปบูชาเสื้อให้ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ได้บูชาเสื้อมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปบูชาเสื้อนำพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดแชร์รัวๆให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปที่เขามารับ ชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าบ่ข้ามโฆษณาใดแห้งดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะสิได้ค่าน้ำมันเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปท่านใดเขามาเบิ่งมาชมบ่ข้ามโฆษณาแอดมินก็สิพอได้ค่าน้ำมันบาทสองบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะสะสมเล็กไปหาหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้พาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ ค่ะมากราบพระอาจารย์เนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วก็เลขเข้ากับเข่าเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
แม่นเขา แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะมันหลายสำนักเนาะอืม
ค่ะ
สำนักคล้ายๆกันหมดอ่าแต่เพียงแต่บางเที่ยก็ บ่ข้างหน้าบ่บ่คือกันข้างหลังก็บ่คือกันแต่ของเราก็สุดยอดอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเจ็ดหกหนึ่งนี่โอ้สุดยอดมันเจ็ดห้าหนึ่งนิดเดียว
เนาะ ผาดผาดเต็มเดียว
เขาเจ้าว่าเกี่ยวเขาอยู่นี่โอ้ยพากันเฮตึงๆว่าซั่นเขาเจ้าได้ได้ห้องทองห้องทองแล้วว่าซั่นห้องทองเลขสองตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้มารุ่นเลขใหญ่ว่าซั่นให้บ้านนาพังเนาะบ้านบ้านในพังเขาเจ้าเกี่ยวเขา
ค่ะ
เจ็ดว่าซั่น หกหนึ่งว่าโอ้ยว่าซั่นเขาเจ้าว่าเออเอาก็ว่ากันไป
ค่ะ
มันก็ธรรมดาละบางครั้งบุญบารมีเพิ่นก็ให้แค่นี้เฮาก็สะสมกัน
ค่ะ ค่ะแต่อันขาหน่อยไปซ่องอยู่ ตรงนั้นนะคะปล่อยไปแต่วันที่แรกๆที่มากอะ
เออ
เห็นเป็นสามห้าเจ็ดมาต่อมาก็สามห้าเจ็ดอยู่คือเก่าค่ะตรงนั้นน่ะ
อืม อืมตรงนั้น
วันนี้วันนี้พ่อเปื้อนเพิ่นก็ให้ว่างน้ำเขียวมาเนาะ
แม่นแม่น
หนึ่งเจ็ดก็ห้าเจ็ดวันนี้ก็เลขก็อยู่นี่เบิดไหมค่ะเลขอยู่นี่เบิดเลย
เออ แม่น เพราะว่าวังน้ำเขียวเพิ่นให้ก่อน
อ๋อค่ะ
ก่อนอาจารย์วันที่เจ็ด
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ไป เพิ่นก็ว่า หลานพระมักบ่ว่าซั่นเพิ่นเขียนให้ห้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยบ่ทันละเชื่อปานใดล่ะพ่อว่าต้องไปวังไปอยู่วังไปเฮ็ดวังก่อนถ้ามันตรงกันเขาสิเชื่อซั่นดอกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์อาจจะเบิ่งผิด
อืม
เลขห้ากับเลขหก
ค่ะเนาะ
เพราะว่าเลขห้ากับเลขหกมันคือกัน
แม่นแม่น
มื้อเช้าย่างเข้าไปเบิ่ง
บ่
มีเหรอเด้
แม่นบ่ค่ะ
อ่าค่อยเบิ่งวันที่สิบเก้ามันสิคือกันบ่นะ
น่าเนอะบ่เยี่ยมเยี่ยมจักหน่อยได้บ่เอาบ่เอาประกอบก็ได้
บ่ นะ
<laughs> บ่เอาประกอบก็ได้แยก
วันที่ วันที่หกวันที่สิบเก้าเนาะสิบเก้าดีกว่า
เอาเอา ค่ะ ตัวหนึงนี่
มันแย้มหามันบ่หามันบ่หามันแปลง
บ่อ๋อ
บ่ว่าเวลาว่าเว้าอันหนึงบัดหาไปอันหนึงบัดหา
ไปเห็นอันนั้นอ๋อ
ญาติโยมเพิ่นไปซื้อแม่นบ่ล่ะ
อ๋อค่ะ
พากันไปซื้อเอ้าคือให้อีกแล้วจังซี่เขาก็สิว่าบ่นั่น
อ่าๆ คือถ้าถ้าตัวเดียวนี่คิดว่ามีตัวใดค่ะอาจารย์ตัวเดียวตัวเดียวซื่อๆ
ตัวเดียว
อืม
เนาะวันที่สิบเก้า
นะ <laughs> ว่าใจอ่อน
วันที่สิบเก้าเพราะว่าเข้าไปเบิ่งแล้วมัน
อืม
มันเอ้าคือเปลี่ยนเร็วแท้พอซั่นดอกก็เลยว่าคือเปลี่ยนเร็วพอ
อื มในวังเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นในวังหั่นล่ะที่ <coughs> เมื่อพวกท่านเลี้ยวเข้าไปสิเห็นเลขเกตตัวบักใหญ่อยู่นั่นบ่
แม่นค่ะ
อยู่หม้องนั่นแหละเปลี่ยนหม้องนั่นแหละ
ค่ะ อื
<coughs> ก็ลองเข้าไปถ่ายเบิ่งว่ามันสิคืออาจารย์ว่าบ่
ม โอ้ค่ะค่ะ
อืมอยู่ในวังนั่นล่ะเข้าไปแง้มๆขยายเบิ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
<coughs> พอเฮาสิเลี้ยวเข้าไปสิเห็นเลขเกตงวดนี้แฮ่งเกตคักเลยปานคนเอามือไปขีดเลยล่ะ
อืม อ๋อ
นี่
งวดงวดสิมาเนี่ยเนาะค่ะงวดสิมาน่ะอ้าว
ลึกเลยแม่น แล้วเลขโตมาก็มีกับเลขโตมาก็มีมันมีครบแล้วสามตัว
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าสิไปมันสิคือว่าวันที่สิบเก้ามันสิคือตัวนั้นบ่หั่นนะ
ค่ะอ๋อค่ะค่ะก็เยี่ยมมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเหลียวเห็นเจ็ดงามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ อืมนะ <laughs> มันสิบ่หนีเกตบ่เพราะว่า
ขนาดก็ว่าบ่หนีค่ะ
ย้านบ่ มันบ่
ค่ะบ่หนี
แต่ว่าเกตนี่มันสิหน้าแน่
ค่ะเอาจน
มาหน้าแน่บัดนี้แต่กี้อยู่หลังเนาะบัดมาหน้าเห็นบ่
อืม ค่ะ อืม
บัดเลขท้ายมันก็เป็นอยู่หลัง
อืม
แต่ยังดีพอให้หาเกตห้องทองไว้ก่อนนะ
ค่ะแม่นแม่นแม่น
อยู่บ้านหนองพะแว่นเพิ่นว่าถือ สองแสน
โอ
เพิ่นซื้อเกตหาหนึ่งบ่ได้เพิ่นก็ซื้อหกเกตหกหนึ่ง
้ค่ะ อืม บ้าเนาะ
เพิ่นก็เลยถือ
เนาะคนดู
สองแสนว่าซั่นมื้อเช้าไปบิณฑบาต
โอ้ไข่ไข่ไข่สาธุนำเพิ่นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
มีคนถือเด้อพระอาจารย์ว่าซั่น นั่นแหละแต่ว่าบ่รู้ว่า <laughs> แนวเพิ่นมักเนาะก็มาว่ากันดอกเอาก็เลยบอก
ค่ะ
เอฟ ซี ผ่านแอดมินแอดมินหยังนี่
ค่ะพรพารวยสู่พารวยค่ะ
อ๋อพรพารวยสุภารวยเนาะ
ค่ะ
อ่าผ่านแอดมินเพิ่นเข้ามามื้อนี้ก็นับว่าขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
อ่าสิเข้ามาอ่ามาดูแลมาติดตาม
ค่ะ
หลายๆอย่างอ่าเพื่อว่าสิสร้าง
ค่ะมีเอฟ ซีค่ะ
โบสถ์เลยเด้บัดนี้นะญาติโยมหรือแอดมินเฮาก็สิได้เข้ามาประสานงานประสานหรือประชาสัมพันธ์ให้ เอฟ ซี ของเฮา
ค่ะ
ให้ได้ทราบว่าตอนนี้วัดกุดแห่ของเฮาสิเริ่มสร้างอุโบสถ
ค่ะ
ทางงวดนี้ได้มาตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วทยอยมาผู้ละสองร้อยแน่ห้าร้อยแน่
ค่ะ
แล้วคนก็โอ้ยบ่ได้อาจารย์เอ้ยซื้อไสก็บ่ได้ว่าซั่นซื้อแต่เจ็ดห้า
ค่ะ
<laughs> ก็เห็นใจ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 หลายอีหลีเห็นใจอีหลีว่าเลขมันมันตรงตรงหลายสำนักแทบจะว่าตัวเดียวกันเลยเข้าไปเนาะแล้วคนก็ให้ อ่าสำนักหนึ่งก็ให้สองโตเป้งๆจังซี้ก็มีนะเขาเจ้าก็ ก็แนวบุญและบารมีแต่ละหม้องก็บ่คือกัน หม้องใดหม้องใดเขาเจ้าเพิ่นอยากสร้างอยากแปลงเพิ่นสิให้ดอก
ค่ะ
นะ
คือจังเลขวังน้ำเขียวเฮาก็เป้งๆคือกันเด้อาจารย์เนาะ
แต่ เป้งๆแต่ว่ารอบที่สองมันบ่เข้าเลยแล้ว
ว่า
แม่นวันที่สิบสามที่อาจารย์ไป
โอ้รอบแรกเข้า
ไปวางศิลาฤกษ์ไปวางศิลาฤกษ์ไปเฮ็ด
อืม
ฐานเพิ่นเพิ่นให้บ่บ่บ่เข้าเลย
อืมๆแต่ให้ให้แต่ตรงตะปืดมานี่เนาะเป๊ะค่ะ
เลขล่างหนึ่งเก้า แม่นให้แต่ที่ไปครั้งแรกไปที่เพิ่นโทรไปโทรมามา
ค่ะ
มาบอกอาจารย์ไปแน่ว่าซั่นเพิ่นสิมีแนวเว้านำปู่สิมีแนวเว้านำก็เลยไปกันไป ไปวันที่เจ็ดนี่นะประมาณวันที่เจ็ดนี่นะวันที่เก้าเฮาก็มาเฮ็ดมันก็เลยมาตรงกัน
ค่ะ สำ สำหรับผู้ใดที่บูชาเสื้อเนาะกับพระอาจารย์ก็สิมาร่วมเฮ็ดโบสถ์เนาะอาจารย์เนาะ
เอ่อ เอ่อ แม่นแม่นก็มาร่วมเฮ็ดกันกันหมดนะอันใดที่ระลึกมันก็มี
ค่ะบูชา ค่ะ
มีพระของปู่ชีปะขาวก็สิได้อัญเชิญเพิ่นกลับขึ้นมาหลังจากที่โบสถ์สร้างก็สิได้อัญเชิญเพิ่นกลับขึ้นมา
ค่ะ
ให้ ญาติโยมของเฮาที่สิเข้ามาสักการะบูชาสักการะบูชากัน
ค่ะ
อ่าบูชาเหรียญเพิ่นไปก็มีอยู่รุ่น รุ่นเดียวนะมีรุ่นแรกรุ่นเดียว นั่นล่ะก็ได้ฝากบอก เอฟ ซี เนาะท่านใดที่มีจิตใจศรัทธา
ค่ะ
อยากเสริมสร้างบุญบารมีนำกัน อยากสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันในศาสตร์นี้คือเฮ็ดโบสถ์อุโบสถนำกันนี่ละ
ค่ะ
ก็มีญาติโยมก็เป็นเจ้าภาพ สองต้นแล้วต้นต้นเสาโบสถ์
ค่ะ
เสาโบสถ์สองต้นสองหมื่นกับหมื่นห้ามันสิประมาณต้นละหมื่นห้าตอนนี้ต้นต้นละเสาเอกเพิ่นเอาไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เหลือแต่ มันสิมีทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดต้น
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดต้น สิใหญ่เลย
ค่ะ
ญาติโยมมาก็สิเห็นโอ้ยคักแท้ว่าซั่น มันสิเป็นสองชั้นขึ้นไปเฮาก็สามารถย่างอ้อมโบสถ์ได้
ค่ะ
ในชั้นชั้นแรก
ค่ะ
ชั้นที่สองขึ้นไปเข้าไปในโบสถ์ ชั้นที่สามสิมีเป็นชั้นของพิธี ของทางพุทธศาสนาการบวชแน่การทำอุโบสถแน่สิมันสิเป็นชั้นที่สาม ก็สิก็สิก็สิแปลกสิบ่คือหมู่นะอยู่ในเขต
ค่ะ
อุดรของเฮานะ เนี่ยก็เชื้อเชิญนะเรียนเชิญญาติโยมของเฮา ที่ ได้สิ่งสวรรค์แน่หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็มาสวม มาทำบุญนำกันร่วมบุญนำกันซะก่อน
ค่ะ
ถ้าเฮาบ่ ก็เฮาคือคือเฮาไปซื้อของเนี่ยเฮาบ่ให้เงินเขาเฮาก็บ่ได้ของนี่แม่นบ่คือสิ่งเหล่านี้มันเฮาเฮาเปรียบเทียบง่ายๆ
ค่ะ
สิ่งใดที่ได้อยากได้มานี่ก็อยากได้มาสิ่งที่สิ่งที่เฮาต้องการนี่เฮาก็ต้องลงทุนจักหน่อย
ค่ะ
อ่าคือสร้างบุญสร้างกุศลบ่ว่าลงทุนในการสิมา เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่ง มาสร้างบุญสร้างกุศลนำกัน นะบำเพ็ญบุญบารมีนำกัน อาจารย์ก็คิดว่า เฮาเดินทางไปนำกันไปพร้อมๆกันบุญบุญบารมีของเฮาสิเปิด งวดหน้าก็บ่แน่เพิ่นอาจจะให้สามตัวก็ได้งวดนี้มันเสียดนิดเดียวเนาะเสียดแป๊บน้อยเดียวเองเนี่ย
นะคะ
เพียงขึ้นแค่แต้มเดียวตีสังเกตว่าวัดของจุมศรีเอ่อวัดของกุดแห่ของ วัดกุดแห่ของเฮาเลขมันสิขึ้นสิลง
ค่ะ
ขึ้นตัวนึงลงตัวนึง
ค่ะ
ตลอดมาตลอดที่เลขนี่ นะมีเวลาเวลา ซื้อก็เข้าใจว่าบางครั้งโอ้ยเบี้ยหน่อยหอยหน่อยจะสิซื้อจังใดอาจารย์เอ้ยเข้าใจ จะอาจารย์เข้าใจเขาก็คอยนั่นจะจะบุกหลาย
ค่ะ ค่ะ
มีร้อยหนึ่งก็ซื้อจักสิบบาทเก้าบาทไปเบื้องก้อน
ค่ะ
จะนำไปทั้ง มีร้อยหนึ่งเส้นอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยก็ว่านั่นเออมันเวลามันนั่นเฮาก็เสียใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเฮาสร้างบุญบารมีไปทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยเนาะบัดนี้เฮาก็สิได้
ค่ะ
อ่าอย่างนี้อย่างหน่อยท่านเดินทางมา เอฟ ซี เดินทางมามาเบิ่งโอ้กุดแห่เป็นจังไดน้อเอาเงินมาสร้างมาแปลงเฮ็ดฮอดไสน้อก็สิได้ มีความภูมิใจของเจ้าของบอกลูกบอกหลานเฮาว่าโอ้นี่เด้อพ่อเคยมาสร้างเด้อแม่เคยมาสร้างพ่อเคยมาสร้างปู่เคยมาสร้างเฮาก็สิได้บอกลูกหลานเฮาเพราะว่าเป็นตัวอย่างทางพุทธศาสนาของเฮาเด้
ค่ะ
ถ้าลูกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบ่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกหลานของเฮาลูกของลูกหลานของเฮาสิเดินจังใดยิ่งในยุคเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งยุคอันตรายยุควิกฤต ส่วนมากสิไปทางที่บ่ดับบ่ดีหลายอย่างแต่เฮาก็ สามารถจูงลูกจูงหลานเฮาเข้าวัดเข้าว่าทำจิตใจสงบเสงี่ยมสิ่งเหล่านี้มันก็สิทำให้จิตใจของเขามุ่งมั่นในพุทธศาสนาของเฮาได้ดังนั้นก็อาจารย์เองก็ขอเรียนเชิญเด้อเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายตลอดทั้งแอดมินของเฮา เอฟ ซี ของเฮาต่างๆได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันบุญใหญ่ได้สร้างอุโบสถนี่ นะมันบ่มีโดนๆก็มีเทื่อนึงจังได๋ก็ขอเรียนเชิญเด้อญาติโยมสาธุขอบุญกุศลในครั้งนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเฮียนซ่านบ้านซองก็คือกันอันใดบ่ดับบ่ดีก็ขจัดปัดเป่าออกไปอย่าให้มีแนวของแนวค่าให้ญาติโยม เอฟ ซี ทั้งแอดมินของ แอดมิน ให้มีโภคทรัพย์นานาประการเถิดสา
สาธ
ธุสาธุสาธุอ่า
ุ ค่ะวันนี้ก็สิขออนุญาตไปส่องหันจักหน่อยนะคะอาจารย์ค่ะ
อ้าวได้ได้ได้ พอพอพอหูว่ามันสิมีแล้วฟ้าไปซ่อง
เพื่อ <laughs> ค่ะสาธุ
เอาเอาหาตาย ดี
สาธุสาธุสาธุค่ะ
หาได้ก้อนหมู่ไปเอาเอา
ค่ะสาธุค่ะ
แนวทางไป
ค่ะ ค่ะพี่น้องปองปายค่ะนี่กะเขามาในเวียงในว่างเนาะค่ะ ปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เขามาในว่างปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมามาซอง ปาฏิหาริย์อยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็เจ็ดคือเก่านะคะพี่น้องค่ะเจ็ดมาแรงเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องป้องไปเลี้ยวเห็นเป็นตัวใด ก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดมาแห้งคือเก่าแล้วค่ะงวดสิมานี่จังไดก็มีเจ็ดค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องส่องเห็นเป็นตัวใดบ่น้อ
แม่พรถูกเท่าไหร่ เจ้าถูก ถูกเลยห้าเจ็ดค่อยให้จะไปตั้งนานนานแล้ว เหรอ เหรอ ค่อยให้จะไปก่อนอยู่เลยให้นานนานเออตั้งแต่เลขออก
ค่ะ อ่า เห็นแล้วค่ะแอดส่อง
จบไปได้ให้จะไปเลย
ค่ะพี่น้องปองไปเลียวเห็นเป็นตัวใดน้อค่ะ
เจ้า
เจ็ดมาแล้วนะคะเจ็ดสอง คือสิเจ็ดสองหาคือเก่าบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ต้องรีบ
เจ็ดสอง
แล้วคนที่จะ
ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็เป็น คือหาเจ็ด เจ็ดศูนย์หาไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เจ็ด
บ้านน้อง
เจ็ดศูนย์ห้านะคะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะอันนี้แอดตาแอดเด้อพี่น้องเด้อค่ะเห็นเป็น
เที่ยวแค่มาเที่ยวสี่สาวได้แล้ว
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
เจอแล้วคุยกันบ้าง
ชัดๆปูชัดๆขอชัดๆเด้อพอเด้อ คือสิเจ็ด
เขาปรากฏตัวโดยถ่ายรูปให้ดู
สิน้อยเจ็ด
เอ๊ะบอกว่ามีเฟซไม่ได้จีบไม่ได้เรา
เห็นเป็นตัวใดน้อพี่น้องเจ็ด อ้าวคือสิอยู่แต่ตัวเก่าแท้
เขาให้ดูรูป
เจ็ดหกห้าพี่น้องค่ะเจ็ดหกห้าบ่แม่นศูนย์ค่ะพี่น้อง เจ็ดหกห้านะคะพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเจ็ดหกห้าเด้อพี่น้องเด้อไปพิจารณาเบิ่ง เจ็ดหกห้านะคะพี่น้องอยู่มุมสุดนี่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ลองแนมเบิ่งตรงนี่แหละค่ะตรงกลางๆของระหว่าง จอมปลวกค่ะอยู่ทางแอดมินนี่สิเป็นอยู่ ทางแอดมินหันหน้าเข้าไปหาจอมปลวกเนาะค่ะ อยู่ทางขวามือเนาะค่ะตรงกลางระหว่างสิไปหา จอมปลวกที่สองเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งสองจอมปลวกแรกค่ะก็สิเห็นเป็นเจ็ดหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดหกห้าพี่น้องโอ้เอาบัตรเลข สี่คือเจนั่นคือสมัติสิบงามเถอะบัดนี้ เอาเอาเอาสามตัวนี่แหละค่ะพี่น้องเจ็ดหกห้าเนาะค่ะต้นสี่ตัวนั้นมันอยู่ผู้เดียวบ่ต้องเอาบ่ต้องไล่เนาะพี่น้องเอาแต่เจ็ดหกห้านี่แหละค่ะงามๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้วเนาะค่ะเจ็ดหกห้าเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่กาพระอาจารย์เพิ่นก็แย้มมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะแย้มมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะเจ็ดมาแน่ๆค่ะเพิ่นเห็นงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ทางแอดมินเนาะค่ะได้เข้าไปส่องเนาะค่ะวังพญานาคอยู่วัดกุดแห่เนาะค่ะพี่น้อง สายตาของแอดมินเห็นเป็นเจ็ดห้าหกเนาะค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาใต้คลิปได้เนาะค่ะ พิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะซอยกันหลายตาหลายซอยหลายตาหลายเห็นก็เอามาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะเฮามักเฮาก็หยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนผู้ใดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะหยิบก่อน ก่อนอั้นเนาะค่ะพี่น้องก่อนเพิ่นสิขึ้นราคาพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าเฮาฮู้ก่อนเฮาหยิบเป็นเลขตัวบ่ต้องเอาเป็นเลขชุดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะลอตเตอรี่ใบสองใบมันแยกอยู่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ลงทุนเนาะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ พี่น้องฝากช่องไว้ ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะเมตตาสงสารทางช่องเนาะค่ะก็อย่าขามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ